ท่าควงปากกาที่ยากที่สุดคือท่าอะไร ไม่รู้ครับผม แล้วก็คงไม่มีทางรู้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าท่าควงปากกานั้นมีหลากหลายท่ามาก และพวกท่ายากๆทั้งหลายเนี่ย ก็มีความยากแตกต่างกันไปครับผม ไม่ว่าจะเป็นท่าที่ยากเพราะต้องการพื้นฐานเยอะ ทำให้กว่าจะฝึกท่านี้ได้เนี่ย ก็ต้องฝึกท่าอื่นๆมาเยอะมากก่อน หรือเป็นท่าที่อาจจะไม่ได้ต้องการพื้นฐานมากมายอะไร แต่ตัวท่านี้นั้นฝึกยากด้วยตัวเองอยู่แล้ว ทำให้กว่าจะฝึกท่านี้ได้ก็ใช้เวลานานครับผม หรือท่าบางท่านั้นอาจจะไม่ได้ฝึกยากอะไร แต่ต่อให้ฝึกได้คล่องแค่ไหนก็ตาม ตอนทำก็ยังมีโอกาสร่วงสูงอยู่ ก็มีท่าแบบนี้เช่นกันครับผม ทำให้ท่าแต่ละท่านั้นความยากจะแตกต่างกันไป จนทำให้นำมาเปรียบเทียบกันได้ยาก ยังไม่รวมไปถึงในปัจจุบันก็ยังมีคนคิดค้นท่าใหม่ๆที่ยากขึ้นกว่าเดิมขึ้นมาเรื่อยๆ ทำให้การที่จะบอกว่าท่าควงปากกาที่ยากที่สุดคือท่าอะไรนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ วันนี้ผมก็ได้รวบรวมคำถามที่มักจะเจอบ่อยๆในการควงปากกา แต่เป็นคำถามที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ มาแจกแจงให้ดูกัน พร้อมกับบอกเหตุผลว่าทำไมคำถามเหล่านี้ถึงไม่สามารถหาคำตอบได้ ยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ ท่าควงปากกามีทั้งหมดกี่ท่า ไม่ทราบครับ หนึ่งในเหตุผลนั้นบอกไปในคำถามเมื่อกี้แล้วก็คือในปัจจุบันนั้นยังมีการคิดค้นท่าควงปากกาใหม่ๆขึ้นมาอยู่ ทำให้จำนวนท่าควงปากกาที่แน่นอนนั้นไม่นิ่งเลยครับผม ที่แน่ๆก็คือมีเกิน หนึ่งร้อย ท่าอย่างแน่นอนครับผม และนักควงปากกาส่วนใหญ่ก็เชื่อว่ามีท่าควงปากกากันเกิน ห้าร้อย ท่า และอาจจะถึง หนึ่งพัน ท่าด้วยซ้ำครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บอกยากว่าท่าควงปากกามีกี่ท่านั้นก็คือมีท่าควงปากกาหลายท่าที่ไม่แน่ใจว่าจะนับเป็นท่าควงปากกาดีไหม โดยเฉพาะท่าไฮบริดหรือท่าที่เกิดจากการผสมของท่ามากกว่าหนึ่งท่าด้วยกัน อย่างพวก Demon Sonic Devil Sonic ซึ่งท่าพวกนี้นั้นสามารถแจกแจงเป็นท่าย่อยๆที่เอามาผสมกันได้ครับผม สำหรับบางคนอาจจะนับว่าท่าเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในท่าควงปากกาเช่นกัน แต่ถ้าหากเราจะนับพวกนี้เป็นท่าควงปากกาด้วย ก็มีไฮบริดอีกหลายๆอันที่ยังไม่ได้รับการตั้งชื่อให้เป็นท่าควงปากกา ซึ่งมีในลักษณะเดียวกับท่าเหล่านี้เช่นกัน ดังนั้นถ้าหากจะนับท่าอย่าง Demon Sonic หรือ Devil Sonic เข้าไปด้วย ท่าไฮบริดที่ไม่มีชื่อทั้งหลายนั้นก็ควรจะถูกนับไปด้วยเช่นกันครับ หรือถ้าบางท่านั้นเพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งนิ้วในการทำ บางคนก็อาจจะถือว่าเป็นคนละท่าแล้วก็ได้ เนื่องจากมีความยากแตกต่างกัน แต่ในขณะเดียวกันบางคนก็ยังถือว่าเป็นท่าเดียวกันอยู่ครับผม ทำให้จำนวนท่าควงปากกาที่แน่นอนนั้นยากแก่การนับครับผม ท่าเท่ๆง่ายๆหรือคอมโบเท่ๆง่ายๆที่แนะนำให้ฝึก จริงๆอันนี้ต้องบอกว่าไม่มีคำตอบเพราะว่านิยามความเท่ของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันครับผม อย่างเช่นท่า double charge นั้นซึ่งเป็นท่าที่หลายคนบอกว่าเท่มาก สำหรับผมท่านี้โคตรจะไม่เท่เลยครับ แต่เวลาถามถึงท่าเท่ๆง่ายๆที่แนะนำให้ฝึกนั้น หลายทีนั้นท่านี้จะถูกยกขึ้นมาแนะนำให้ฝึกกัน ทำให้ผมก็ไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วนิยามความเท่จริงๆแล้วเป็นยังไง สำหรับผมนั้นก็จะมีท่า Extend Thumb Around หรือที่บางคนเรียกกันว่าท่าทอร์นาโดนั่นเองครับผม ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าท่านี้เท่มาก แต่กับบางคนนั้นท่านี้กลับดูธรรมดามากครับผม ดังนั้นถ้าหากใครที่อยากฝึกท่าควงปากกาเท่ๆนั้น แนะนำว่าให้ลองดูท่าควงปากกาหลายๆท่าก่อนครับผม และหาความเท่ในแบบของตัวเอง ฝึกท่าที่เราคิดว่าเท่ได้เลยครับผม ไม่จำเป็นต้องตามนิยามความเท่ของคนอื่น เพราะเราทุกคนสามารถเท่ในแบบของตัวเองได้ครับ ปากกาควงรุ่นไหนดีที่สุด อันนี้ก็ไม่มีคำตอบให้เช่นกันครับผม แม้ว่าจะเป็นคำถามที่น่าจะตอบได้ไม่ยาก แต่จริงๆแล้วคำถามนี้เนี่ยตอบยากมากครับผม เพราะว่านักควงปากกาแต่ละคนนั้นถนัดปากกาควงไม่เหมือนกัน ทั้งในเรื่องของความยาว น้ำหนัก ขนาดตัวด้าม ผิวสัมผัส การกระจายน้ำหนัก และอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้ปากกาควงแต่ละด้ามนั้น เหมาะกับการทำท่าแต่ละท่าไม่เหมือนกัน รวมไปถึงเหมาะกับสภาพมือของแต่ละคนไม่เหมือนกันอีกด้วยครับผม ถ้าหากใครที่อยากได้ปากกาควงดีๆนั้น ผมเองก็แนะนำได้เพียงแค่ว่าให้ลองควงปากกาหลายๆรุ่นดูครับผม ลองแต่ละรุ่นแล้วดูว่าเราถนัดควงมันมากแค่ไหน อยากได้หนักหรือเบากว่านี้ สั้นหรือยาวกว่านี้ ผิวสัมผัสแบบนี้ลื่นกับมือเราไหม ตัวด้ามขนาดนี้ใหญ่กับมือเราเกินไปไหม อันนี้ก็ต้องลองถามตัวเองดูครับผม ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปแนะนำปากกาควงสำหรับมือใหม่ไปแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เน้นรุ่นที่น้ำหนักกลางๆไม่หนักเกินไป หรือปากกาควงที่สามารถทำได้ง่ายๆ หาอุปกรณ์ได้ง่ายๆครับผม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมือใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องควงตามนี้ก็ได้ ใครที่เจอปากกาควงรุ่นที่ถนัดแล้ว ก็สามารถใช้รุ่นนั้นฝึกได้เลยครับผม คลิปเหล่านี้ผมทำไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังมองหาปากกาควงอยู่เท่านั้น ไม่ได้แปลว่ามือใหม่จะต้องใช้ปากกาควงตามนี้เท่านั้นครับผม ยังไงถ้าใครมีโอกาสก็แนะนำให้ลองปากกาควงหลายๆรุ่นดูครับ นักควงปากกาที่เก่งที่สุดในโลกคือใคร อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำถามที่ยากมากเช่นกันครับผม คือถ้าจะตอบแบบง่ายๆเลยก็สามารถยกชื่อแชมป์โลกคนล่าสุดได้ ซึ่งในปัจจุบันนั้นก็คือไอซักที่ชนะ World Tournament สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม แต่ในความเป็นจริงแล้วนักควงปากกาท็อปๆระดับโลกหลายคนก็มีความเก่งแตกต่างกันไป บางคนอาจจะถนัดทำท่ายากๆ บางคนอาจจะเน้นการควงให้มีเอฟเฟกต์สวยงาม หรือบางคนอาจจะเน้นความคิดสร้างสรรค์แปลกๆใหม่ๆ ซึ่งแม้ในบรรดาท่ายากต่างๆนั้น แต่ละคนก็จะถนัดท่าประเภทแตกต่างกันไป คนที่ถนัดท่าสองมือ คนที่ถนัดท่าประเภทปลายปากกา หรือคนที่ถนัดท่าประเภท power trick ต่างๆ แต่ละคนก็จะมีอาวุธเป็นของตัวเองครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นก็เทียบความยากกันได้ยากครับผม ทำให้บอกได้ยากมากว่านักควงปากกาที่เก่งที่สุดในโลกคือใครนั่นเอง ต้องบอกว่าในการควงปากกานั้นมันมีคำถามมากมายที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ครับผม ทำให้คนที่เพิ่งเริ่มควงปากกาอาจจะสับสนสักหน่อย เพราะคำถามเหล่านี้ดูเป็นคำถามง่ายๆที่ไม่น่าจะตอบยากแต่อย่างใด แต่ก็อยากให้ดูกันว่าในการควงปากกานั้นมันไม่ได้มีคำตอบเพียงแค่ขาวหรือดำ หลายๆอย่างไม่ได้ฟันธงว่าต้องเป็นไปตามนี้เป๊ะๆ ทำให้การควงปากกานั้นอาจจะเข้าใจยากไปสักหน่อย แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นข้อดีของการควงปากกาครับผม เพราะการที่มันไม่ได้มีกรอบชัดเจนก็แปลว่าการควงปากกานั้นมันอิสระมากครับผม ถ้าควงปากกาหลายท่านั้นเราสามารถเลือกฝึกท่าก่อนหลังได้เยอะ แนวทางการฝึกก็แตกต่างกันไป ใครที่อยากเก่งแนวไหนก็สามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ครับผม รวมไปถึงใครที่อยากจะลองหาเส้นทางใหม่ๆที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนก็สามารถทำได้เช่นกัน ไม่อยากให้ทุกคนที่เพิ่งเริ่มฝึกควงปากกานั้นต้องยึดติดตามแนวทางว่าต้องเป็นตามนี้เป๊ะๆ เพราะการฝึกควงปากกานั้นอิสระกว่าที่คิดครับผม ทั้งท่าที่เลือกฝึก ปากกาที่เลือกใช้ รวมไปถึงนักควงปากกาที่ชื่นชอบเช่นกัน สามารถเลือกของตัวเองได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ยังไงไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ